สวัสดีครับ ผมเซลวุฒครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอาใจสายสปอร์ตนะครับผมจะพามาดูว่าทำไมต้องเสียเงินซื้อรถคันนี้ ไปดูกันเลยครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็น Civic Hatchback นะครับตัว RS ราคาจะอยู่ที่ 1,239,000 บาทสำหรับสีขาวแพลทินัมมุกจะเพิ่มค่าสี 10,000 บาท มาดูการตกแต่งภายนอกกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ สีดำแบบ Piano Black ไฟหน้าเป็นแบบ LED ทั้งไฟเลี้ยว ทั้งไฟ daylight ไฟสูงไฟต่ำนะครับ เป็นแบบ LED ทั้งหมดเลย ช่องดักอากาศนะครับ แบบรังผึ้ง พร้อมด้วยนะฮะไฟตัดหมอก ช่องไฟตัดหมอกที่มีขนาดใหญ่ เป็นแบบไฟ LED ด้วย ก็จะมีคิ้วนะครับของไฟตัดหมอกแบบสีขาว เพิ่มความสปอร์ต ความโดดเด่นในรถรุ่นนี้เลยครับผมล้อแม็กเป็นลายสปอร์ตนะครับ 5 ก้าน แบบรมดำขนาดขอบ 17 ด้านบนนะครับ กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยว และก็จะมีกล้อง LaneWatch นะครับ แสดงภาพมุมอับสายตาสำหรับฝาถังน้ำมันนะครับ ในรุ่น Civic Hatchback เองนะฮะก็จะสามารถกดเปิดกดปิดที่ฝาถังได้เลย ประเภทน้ำมันนะฮะที่สามารถรองรับได้นะครับ จะมีสติกเกอร์ติดบอกไว้อยู่ รองรับ E10 E20 แก๊สโซฮอล์นะฮะ 9195 สำหรับด้านท้ายในรุ่นนี้นะครับผมมาดูเลยการตกแต่งนะครับ ไฟท้ายเนี่ยยังเป็นความเอกลักษณ์นะครับแบบสไตล์ C shape พร้อมด้วยไฟเบรกด้านหลัง สปอยเลอร์นะฮะจะมีแบบ 2 ชั้น ชั้นแรกด้านล่างนะฮะเป็นแบบสีดำ Piano Black แล้วก็ถัดขึ้นมานะครับเหนือกระจกขึ้นมาจะเป็นสปอยเลอร์หลังอีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะให้ความโดดเด่นนะครับความเป็นสปอร์ตที่มีสไตล์รุ่น Civic Hatchback นี้เลยสำหรับครีบฉลามที่ติดมากับตัวรถนี่เลยความโดดเด่นสวยหรูในรุ่นรถที่บ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตถัดลงมานะฮะก็จะเป็นกันชนหลังการตกแต่งก็จะมีชายการตกแต่งนะครับที่เป็นลิ้นรอบคันตรงนี้พร้อมด้วยในรุ่นนี้เลย signature นะฮะท่อแบบ 2 ท่อคู่เลยครับผมเพิ่มความสปอร์ตโดดเด่นในรุ่นนี้ แล้วที่สำคัญใน Civic Hatchback เองนะฮะที่เป็นรุ่น RS ก็จะมีโลโก้คำว่า RS ติดไว้ที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนี่เลยครับฝากระโปรงท้ายนะครับ สามารถเปิดได้กว้าง เพราะว่าเป็นรถ 5 ประตู พื้นที่การใช้สอยเก็บของนะฮะด้านหลังกว้างขวางมากเลย แล้วก็จะมีม่าน บางๆนะครับ ไว้สำหรับกั้น สิ่งของด้านหลัง เพื่อไม่ให้เห็นไม่ให้โผล่ขึ้นไป ถือว่าการออกแบบการตกแต่งนะครับ ด้านหลังเนี่ย ทำไว้อย่างสวยหรูเลยนะครับ มีประโยชน์มากๆ แล้วก็ด้านหลังเองนะครับ ก็จะมีที่นะครับ ห้อยของสัมภาระอะไรต่างๆของด้านหลังด้วย การพับเบาะนะครับ พับออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ฝั่งนี้ 60 ฝั่งนี้ 40 เพิ่มพื้นที่การใช้งานได้กว้างมากเลย สำหรับใครที่ตัดสินใจเลือกรถรุ่นนี้นะฮะบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน ด้านข้างนะครับผมสำหรับมือเปิดประตู ก็จะตกแต่งนะฮะ เป็นแบบสีโครเมียมรมดำมือเปิดนะครับประตูด้านหน้าสองฝั่งเนี่ยจะมีระบบ Smart Keyless กดตรงนี้ก็คือระบบล็อก นี่เลย กุญแจอยู่กับตัวเราจับไปที่มือจับ ก็สามารถปลดล็อกได้เลย เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ผมจะพาไปดูด้านในกันนะครับว่ามีการตกแต่งนะครับพิเศษสวยสปอร์ตอะไรตรงไหนบ้างไปดูกันเลยครับ สำหรับด้านในนะครับ ผมอยากจะให้ดูตัวเบาะนั่งก่อนนะครับ การตกแต่ง แบบตะเข็บสีแดง เบาะฝั่งคนขับปรับแบบไฟฟ้า 8 ทิศทาง พวงมาลัย เป็นแบบ multifunction ฝั่งก้านข้างขวาจะเป็นระบบ Cruise Control พร้อมด้วย Adaptive Cruise Control แปรผัน ฝั่งก้านพวงมาลัยข้างซ้าย จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง รับสายวางสายเข้าเมนูอื่น ๆ ที่สามารถดูที่หน้าจอได้ มาดูหน้าจอแสดงข้อมูลกันนะครับผม กดตกลงนะครับ ก็จะโชว์เมนูอื่น ๆ บนหน้าจอ ถัดลงมา ก็จะเป็นโหมดการเปิดปิดระบบแอร์ แอร์นี่สามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้ ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาแยกซ้ายขวา ก็สามารถกดปิด sync ระบบ sync ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาตำแหน่งเกียร์ก็จะสามารถเข้าเกียร์ S เกียร์โหมดสปอร์ตใช้ควบคู่กับ Paddle Shift เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ให้อารมณ์นะครับในการขับขี่ที่ดูตื่นเต้นเร้าใจมากยิ่งขึ้น ถัดลงมานะครับ ก็จะมีปุ่ม Econ Mode เสริมในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ถัดมาก็จะมีปุ่ม brake hold ที่สามารถโฮเบรกให้ได้ 10 นาที แล้วก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ถุงลมจะมีทั้งหมด 8 จุดนะครับ เพิ่มความปลอดภัยของรถเนี่ยรอบคันเลยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับผมสำหรับแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับ ก็เสริมการตกแต่งแบบสปอร์ตนะครับผม มาดูห้องโดยสารด้านหลังกันนะครับ ผมเองนะฮะจะลองเข้าไปนั่งด้านหลังดูว่ามันกว้างนะครับ ขนาดไหน นั่งนะครับ วางเท้าเนี่ยถือว่าได้กว้างสบายเลยนะฮะขนาดผมเองนะฮะ ความสูงในระดับ 170 เซนติเมตรนะฮะ ก็สามารถนั่งได้สบายนะครับด้านบนหลังคาเนี่ยก็รู้สึกไม่ได้อึดอัดเลยนะครับ เอนหลังนะครับก็สบาย ยังมีที่วางแก้วนะครับ วางแขนแล้วก็ที่วางแก้วด้วย ในรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี เทอร์โบชาร์เจอร์ 173 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 220 นิวตันเมตร ให้อัตราการประหยัดอยู่ที่ 17.2 กิโลต่อลิตร ความจุปริมาณถังน้ำมันอยู่ที่ 47 ลิตร ถือว่าให้พลังทั้งแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ระดับที่สูงมากๆเลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจรถรุ่นนี้แล้วนะครับ สามารถติดต่อนะครับ สอบถามเข้ามายังที่อยู่นะครับ เบอร์โทรติดต่อตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เองนะครับผมก็สวัสดีครับผม